อุ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ยังเป็นบอยแบนด์เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยินต้อนรับใครอ่ะ
งานคุณเหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่งานน้อง
งานใครครับ
งานใครอ่ะ เข้าผิดงานนึง
อ้าว เอ้ย
ฮัลโหลครับพี่ชายตรงนี้พี่เลี้ยงหรือเปล่าครับ
เอ้ยพี่ครับอันนี้งานใครครับ
ไม่รู้เลยครับพี่
อ้าว
มีโต๊ะจีนไหมครับ
อุ้ย
ไอไอวินมันพาผมมาเอ้ยไอปิ้งไก่มันพาผมมาครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
เออ เฮ้ยคุณก็มาหาคุณหรือเปล่าครับ
ไม่จ่ายนะครับ
ครับผม
พอดี มีคนสั่งให้พวกผม พาคุณกลับครับ
กลับไหนครับ
กลับที่ของคุณครับ เชิญขึ้นรถด้วยครับ
อ้าว ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ กรุณาตามผมมาครับ
ได้ครับ โอ้โห โอ้โห อุ้ยสวัสดีครับผม
พี่มอสวัสดีครับ
เฮ้ยเจอกันนะทุกคน
คืออะไรพี่
เจอกันนะครับเดี๋ยว
พี่มูลสวัสดีครับพี่มูลสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปก่อน เจอกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอกัน
ไปไหนครับเนี่ยไปไหน
ไม่รู้ว่าเขาให้ผมไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ้าว
ไปไหนครับ
เชิญขึ้นรถครับ
กลับยากุซ่าเหรอจะกลับยากุซ่าเหรอ
เอ้ยสวัสดีครับ ผมต้องไปไหนครับเนี่ย
นะ
ผมต้องไปไหนครับผมต้องไปไหน
ผมก็ไม่รู้ครับเขาบอกว่าจะไปส่งใครกูยังไม่รู้เลยส่งใครเนี่ย
โอเคครับผมได้ครับ เอาแล้วไม่ผมล่ำลา
อะไรครับ
ไม่ไม่ผมล่ำลาคนในแก๊งหน่อยเหรอครับ
อยากให้ไปร่ำลา
ไปอย่างนี้เลยเหรอแบบมันกระทันหันจังอะครับเอ้ยใครสั่งมาครับเนี่ยอ้าว ผมยังผมไปเอ้ยพี่บอกว่าพี่ไปวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ครับ
เห็นว่าเห็นว่าจะไปไม่เกินอาทิตย์นี้นะ
อ้าว อ้าว
วันอาทิตย์
ผมยังไม่ได้คุยกับพี่ผมเลยนะ
บอสทางนู้นสั่งมาครับ
อ๋อ
ไม่ได้
ครับผม
ใคร
ครับผม
เชิญขึ้นรถครับ
ผมขึ้นไม่ได้ครับ ต้องไปฟังต้องมีคนขับครับถึงจะขึ้นได้
ฮัลโหลครับลุงชิน ให้กัปตันจุกขับเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมเปลี่ยนคนได้ปะครับ เดี๋ยวพี่ผมไม่ถึง
ขึ้นรถด้วยครับ
เอ่อเดี๋ยวส่งสายการบิน เอ สิบหก เตรียมไปด้วย
โอ้โหกัปตันจุกขับดีๆนะครับ กัปตันจุก
ประจำที่เดิมประจำรถตัวเอง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันใหญ่โตจังอ่ะ
ไปไหนเนี่ยตกลงไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไปเรียนต่อ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอลังการจังอ่ะ
อันนี้ส่งเรื่องอะไร
รถนำขบวน พาไปเลยครับ
ไม่ส่งไปไหนเนี่ยส่งไปไหนเนี่ยส่งเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมตอนกูมากูมาเรือวะทำไมตอนกลับกูกลับหรูจังอ่ะ
โอ้ยคุยกันก่อนไหมคุยกันก่อนไหมเราขบวนเนี่ยคุยกันก่อนดีกว่า เอาแซงนะแซงนะ ไปไหนเนี่ยไปส่งใครไปส่งไหนเนี่ย
เฮ้ยเหมือนงานผมใหญ่จัดเลยว่ะ เหมือนว่าแบบมารับผมปะวะอันเนี้ยใช่วะหรือว่าไม่ใช่วะ เริ่มงงละ
อันนี้ส่งไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
เอออ้าวพาผมไปไหนอ่ะพาผมกลับแผ่นดินใหญ่เหรอ
พรุ่งนี้ผมมีไปยโสธรอย่างนี้ด้วยนะ มันเลยรอผมอย่างนี้ด้วยนะผมจะได้ผมจะได้ไป พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมหยุดด้วย
อุ้ย
กินไปส่งนะ
ครับควรสงบปากสงบคำครับ
เฮ้ยทำไมเขาทำใหญ่โตจัง ไม่สั่งเอาไว้เหรอ
กูไม่ได้สั่งกู กูเข้าเมืองมากูก็เจอเขายืนรอเต็มแล้วจะไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ เอาจริงๆนะ
เท่จังอะ
ถ้าเราจะประหยัดงบอะไม่ควรจะจ้างพวกรถพวกนี้เลยนะเอาจริงอะกูขับ
แล้วแล้วทำไมไม่มีหวอนำขบวนอ่ะมันต้องมีปะ
มันไม่มีหรอกมึงเป็นอะไรมึงเป็นนี่เหรอมึงเป็นหม่อมเหรอ
เป็นหม่องได้ปะ <laughs> เป็นหม่อง
มึงว่ามึงเป็นหม่อมไปแล้วถ้ามึงเป็นหม่อมแล้วเขาจะ
เอ้ย
มึงแบบ
อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้แล้วทำไมเขาถึงมารีบให้กูไปวะกูไปพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอวะเหมือนว่าโดนล่วงหน้าเนี่ยอ้าวเฮ้ยโดนผิดนัดเหรอ
กินได้อะไรเขาเขาเขาเหมือนเขาแบบเขาให้รีบมึงไปไปซะ
อ้าวทำไมอ่ะ ทีซีมีอะไรในใจผมหรือเปล่าครับ
ใครเจ้าของงานอ่ะ กินปะน่ะ
ไม่มีครับพอดีบอสคุณสั่งมาครับ
บอสสั่งมา ผมไม่มีบอสนะครับอ้าว บอสไหนครับ เริ่มแย่
แต่คุณไปถึงคุณก็รู้เองครับ
โอ้ไปไปอ่ะ ไปเลยไปเลย
โห เอาแค่เสียงได้ปะกลิ่นไม่ต้องได้ปะ กลิ่นไม่ต้องได้ปะเอาแค่เสียงเดียวได้ปะ
เอ้ยอย่าไปได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เงียบแล้วคุณจุก
เดี๋ยว
ถามถามแล้วประจันนะถามถามไม่อยากไปได้ไหมถามถาม
ไม่ไม่ไม่ บอกไอ้เปิดไม่ได้บอกมึง
อาจารย์อย่าไปเลยได้ไหมคนถามถามไม่อยากให้คุณไปเลยนะ เออผมไม่มีกระจิตกระใจขับเครื่องบินแล้วครับลุงชิน เอาผม ไปนอนบ้าน
คุณจุกครับคุณจุก
จุกเงียบเลยครับ
เงียบเลยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนขับไหวอยู่ไหมครับเนี่ยอ้าวไหวอยู่นะโอเคเฮ้ยเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ยรถมันเหยียบไม่ออกหรือเปล่ามันเริ่มเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเปล่า
พวกเรามา ยืนสงบเสงี่ยมให้กับน้องพระจันทร์ได้เถอะเขาไปอีกแล้วเขาไม่เขาไม่อยู่กับเราแล้ว เขาไม่อยู่กับเราแล้ว
เอ้ยมีใครเป็นไรป่ะครับเหมือนเหมือนไม่ใช่การล่ำลานะครับเนี่ยอ้าว มันเริ่มแย่แล้วแบบเนี้ยมันจะโอเคเหรอครับถ้าแบบเนี้ยผมไม่ค่อยโอนะถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมขอเอางี้เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวกูกลับจีนแผ่นดินใหญ่ก่อนเลยป่ะ
กลับไปนอนแล้วเหรอ
ขอกลับแผ่นดินใหญ่ก่อนพอดีว่า
ทำอะไร
ท่านประธานเรียก ท่านประธานเหมาเรียก
เหมาเซิร์ฟเหรอ
วิเอาดีอุ้ยกูนึกว่าได้นั่งรถนั่งเครื่องบินเลยเหรอ อุ้ย เอ้ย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 ลิมูซีนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
จีมูซินจอดหัวชนหัวมีได้เหรอมีได้จอด
แล้วไปไงครับ
นี่เพิ่งหัดขับรถมาค่ะโทษที
อุ้ย
พระจันทร์ไปแล้ว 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 ประมาณ ไม่มีใคร
เฮ้ยผมยังไม่ได้ฉลองลายสักให้น้องๆเห็นเลยนะครับคือจะให้ผมไปจริงเหรอเนี่ย
โอเค
อันอันนี้ผมไปจริงไหมครับเนี่ยอันนี้หรือว่าแกล้งเฉยๆครับ อันนี้เรื่องเรื่องจริงหรือว่าอันนี้แกล้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไร ขยับทำไม
อันนี้ แบบอันนี้เรื่องจริงเหรอครับกัปตัน
เรื่องจริงครับเรื่องจริงไม่
อดีตคู่สาระอันเรื่องจริงปะเนี่ย
พี่ถอยพี่ถอย
ให้กูไปจริงเหรอ
ไม่มึงเหยียบมาไม่ดีกว่าหรอ
เฮ้ย
ชุมชนมานี้มานี้มานี้
โอ้โหกัปตัน
โอ้
เฮ้ยกัปตันมันขับเครื่องบินไม่เป็นเหรอวะอ้าว
เป็นเป็นเป็นใจเย็นไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เครื่องเครื่องมันเครื่องมัน warm เครื่อง warm เครื่องมันร้อน
เฮ้ยเขา warm กันตั้งแต่ในโกดังเครื่องบินน่ะมึงไป warm ที่ไหนวะเนี่ยมึงเรียนที่ไหนวะเนี่ย
ใครจ้างแอร์โฮสเตสคนนี้มาเนี่ยกูไม่ได้จ้างนะเสื้อแดงเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้เรื่องจริงเหรอทีซีเรื่องจริงปะ ทีซี
น่าจะจริงนะคะ
คือให้ผมไปเลยเหรอครับ ประธานนะผมท่านประธานให้ผมไปเลยเหรอครับ
ครับ
ประธานทีซีให้ผมไปเลยเหรอครับ
รับลาน้องๆครับให้รับลาน้องครับ
ไม่ผมไปจริงเหรอ
จริงครับ
อะไรผมวันนั้น ผมเพิ่งสักมายังไม่ได้อวดเลยนะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไปเถอะไปเถอะ
นี่ไงเนี่ยเห็นแล้วสักวะ
เห็นแล้วโอ้โหโคตรสวยเลยไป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 
เห็นนะพี่
เอ้ย
พี่ชายจะไปแล้วเหรอ
ไปเร็วจังพี่ยังไม่ได้เล่น story ด้วยเลยครับ
เรายังไม่ได้ออก
นั่นน่ะดิเขารีบให้ผมไปไหนอะนาย
ล่ำลากับน้องๆได้เลยครับ แล้วค่อยขึ้น
ล่ำลาอะไรครับผมไม่ได้อยากไปครับผม
ต้องไปครับ
พี่พี่ชายดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ
ใครใครเป็นคนสั่งครับเนี่ยสภา ที ซีครับ ใครเป็นคนสั่งให้ไปครับเนี่ย
แต่พรุ่งนี้เพราะผมช่วยกันพายเรือไปส่งพี่ชายผมก็ได้
ใช่ครับ ยื้อไว้ก่อนสักวันได้ไหมครับเนี่ย
เอ้ย
ไม่ได้ครับ
แล้วแล้วนั้นแล้วนั้นอันนี้ได้ปะอันนี้เสร็จยังไงแล้วนะ
พี่พี่ชายมานี่สิ
โอเคผมขอคุยธุระตรงนะครับผม
ปิ้งปิ้งไก่ทำให้พี่ชายได้สำเร็จละ mission success ครับ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ปิ้งไก่ไปมาเมื่อกี้
เฮ้ยสาระ
ใช่ครบสองเพลงตามที่พี่บอก
แล้วเขาเป็นไงบ้าง
เขาก็ดูปกติเลยครับพี่ถ้าพูดจริงๆอะ
เหรอ
โอ้
ไม่มีนี่เลยเหรอ
เขาแค่ขอบคุณครับแต่ปิ้งไก่ก็เลยแบบขอบขอบขอบคุณเขาเหมือนกันที่แบบเสียสละมาอะไรเงี้ยครับ พี่ชาย
โอเคโอเคขอบใจมากกดรับเลย
พี่
K K K K
พี่ชายจะไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ Press K
เดินเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
K K
อย่าลืมปิ้งไก่นะ
อืมรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยส่งไปแล้วรับหน่อย
ได้ครับ
ไม่ใช่ส่งส่งไปแล้วรับหน่อย K K ไม่ได้เหรอ Y ได้ไหม
วาย
เฮ้ย
ไม่ได้ครับ
ขอบใจมากน้อง
อ๋อขอบคุณครับ brother
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่เขาก็รับ
เอ้ยขอบใจมากดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้วก็ถือว่าอันนี้แล้วไงไม่เป็นไรช่างมัน
ฟัง ก็ง่ายอะ <laughs> พี่ปิ้งไก่ก็ยอมรับในความพยายามของพี่ชายนะ ก็พี่ชายก็เป็นตัวอย่างให้ปิ้งไก่เห็นนะ
เออมันก็สำเร็จแล้วไม่มีอะไรหรอกมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ถือว่า
ว่ารักที่ไม่หวังอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ
อืมช่างมันเถอะเดี๋ยวก็เอ้ยช่างมันเถอะไปดีกว่าไป
พี่ชายเดินทางเดินทางปลอดภัยนะ
เออ
ดูดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่ อย่าลืมปิ้งไก่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับปิ้งไก่
ขอบใจมากนะสำหรับ
พี่ชายเป็น brother อีกคน
ภารกิจ
ได้ครับ
ขอบใจสำหรับทุกเรื่อง
มัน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 เล็กน้อยครับที่เราเราพี่น้องกันครับ พี่ชายก็เหอะเดินทางไกลเลยทีนี้ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับ ใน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 สิ่งที่พี่เลือกและที่พี่ตั้งใจ
โอเคเดี๋ยวเจอกันโอเคปะ
ครับ
สักวันหนึ่ง
ได้ครับ
เจอกัน
พี่พี่ชายอย่าลืมปิ้งไก่นะนี่
ไม่ลืมเดี๋ยวเจอกันไป
ครับ
อุ้ยขอบคุณครับผม อันนี้คือประธานควบคู่กับประธานคนนั้นใช่ไหมประธานสภาเอ้ยประธานทีซีใช่ไหม
อ๋อแต่ตอนนี้ผมว่าคุณได้เวลากลับประเทศไปแล้วครับ
โอ้ ไม่ไม่
เชิญขึ้นเครื่องเลยเลยครับ
ครับผม ขอบคุณนะทีซี
ครับ
ขอบคุณนะทีซีเดี๋ยวเจอกันนะผม ขอไม่ขอโทษแล้วนะผมจะกลับมาทำใหม่ เฮ้ยเจอกันน้องทุกคน
เดินทางปลอดภัยจ้ะพี่ชาย
ดูแลแก๊งด้วยนะ
คุณรักคุณรักคุณรักพี่ชายครับอยู่
ครับ
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยครับ
เอ้ยต้องต้องแอร์ต้องแอร์ต้องขึ้นก่อนนะเหมือนว่าแอร์ต้องขึ้นก่อนนะผมแอร์ไปนั่งที่ผมได้ไงอ่ะเหมือนแอร์นั่งผิดที่มาก
ขึ้นก่อนคนหนึ่งครับ
แอร์แอร์ไหวไหมครับเหมือนแอร์จะให้ผมอุ้มไหมครับ
ขออนุญาตเช็คไฟบินแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับผม ฮะ
ไปเลยครับพี่
เอ้าคุณเอ้ย เจอกันนะผม
เจอกันครับ
ไม่ใช่ หน้าปลาพี่ดูแลตัวเองนะครับพี่ชาย
ครับผมเอ้ยขอบใจมากพี่ไก่น้อง
รักรักพี่ชายครับ
เจอกัน
ปลอดภัยครับ
เอ้ยฝากแก๊งด้วยนะเว้ย ใครมีปัญหาอะไรเดือดร้อนมากบอกมันสะกิดมาเดี๋ยวตื่นมา แก๊งไหนอยากแตกบอกมาเดี๋ยวจัดให้
อ่าครับโอเคครับ เอ่อ นะครับขอให้ทุกคน ไม่ได้นะครับไม่โดนคนนะ ใช่ ยังไงอ่ะปิดปิดปิด สามสองหนึ่งเริ่มครับไปครับ ครับ ไปแล้วเปิดเครื่องแล้ว